ของดีในรายการเลยเหรอครับเนี่ยพักกันสักครู่แล้วมาดูกันต่อว่ากันจะโชว์อะไร แล้วคำตอบจะมีหรือไม่ช่วงหน้าครับ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครเล่นเกม ส่งประวัติพร้อมเบอร์ติดต่อกลับมาที่อีเมล ซี ต่อ สี่ family game at gmail dot com หรือ inbox มาที่ Facebook สี่ต่อสี่ Family Game หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก ศูนย์ สอง สอง สาม หก
สินค้าประมูลชิ้นต่อไปเป็นคลังสมบัติดิจิทัลข้อมูลส่วนตัวของแอรี่ผู้น่ารัก
เดี๋ยวนะ
ล็อตหมายเลขหนึ่งอีเมลนั่นเองฉบับนั้นเลยที่เธอเปิดอ่านรายการสั่งซื้อของใช้ส่วนตัวธุรกรรมการเงินล่าสุดไหนใครให้หกพัน หกพันสอง หกพันสี่ หกพันหก หกพันแปด
ใช้เทพไทยที่มีฟลูออไรด์เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับ ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มื้อเช้าเลือกไส้กรอกซีพีไม่ผสมแป้งไส้กรอกซีพีกินดีทุกเช้า
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง คุ้มประกันสูงสุด สิบ ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
ทำไมต้องมีสฟิงโกไมอิลิน เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดได้จากการเรียนรู้นอกกรอบ เอส ยี่สิบหก Go Progress สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน Plus
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง คุ้มประกันสูงสุด สิบ ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
อร่อยฟินกับ สี่ ชุดสุดคุ้ม เริ่มต้นชุดละ เก้าสิบเก้า บาท เนื้อเน้นๆ ถึง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แมคโดนัลล์
มันมีช่วงหนึ่งเลยที่ทำงานแล้วแบบมันมีจุดด่างดำอะค่ะ มันทำให้หน้าหมองอะจนวันที่ได้ร่วมงานกับ Eucerin ได้ลองคริสตัลเซรั่มสูตรใหม่เพราะมี Thiamidol เป็น brightening ช่วยลดจุดไม่กี่ week เองอะหน้าเราก็ glow ขึ้นแล้วเรื่องจุดด่างดำก็จางลงด้วยค่ะ
ฟังเพลงดีกว่า
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครา
โหลดแอปฟรี
บิ๊กทีเพิ่มดีกรีรสชาติทุกมื้ออร่อย
ซื้อรถมือสองไม่น่าไว้ใจ กด Cars ยี่สิบสี่ ไว้ใจเราได้ มีให้เลือกกว่า หนึ่งพัน คัน ดูรถได้เหมือนจริง เช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกรถ จอง Test Drive ซื้อเลย ส่งฟรีถึงบ้าน เปลี่ยนใจคืนเงินใน เจ็ด วัน
Cars ยี่สิบสี่
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจ มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
น้อยลงเยอะเลยนะ
กฟผ.กำหนดแผนจัดระเบียบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียน
เอาเฮ้ยคาร์บอน มา
ปลูกป่าเพื่อดูดซับ กักเก็บ เปลี่ยนโทษให้เป็นประโยชน์ สนับสนุนลดหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนกฟผ. Control อยู่หมัดพร้อมจัดการ ซี โอ ทู
เอ็น ที Max D Fiber เน็ตแรงเต็ม Max อยากจะเทรด live stream หรือ cast เกมก็แรงสะใจ หนึ่งพันทับห้าร้อย เมกแค่เดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับวันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเปิดเผยนะครับว่าสลากดิจิทัลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้จำนวนกว่า ห้าล้านหนึ่งแสนฉบับณขณะนี้ขายหมดแล้วนะครับมีคนซื้อไปมากกว่า แปดแสนแปดหมื่น รายด้วยกันและถือว่าหมดเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้สำหรับงวดถัดไปนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมจะมีการเพิ่มสลากดิจิทัลอีกประมาณสองล้านฉบับรวมแล้วไม่น้อยกว่าเจ็ดล้านฉบับเพื่อให้ผู้ซื้อมีเวลาเลือกซื้อได้นานมากยิ่งขึ้นครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในข่าวเย็นช่องวันครับ
ฟ้าเพียงดินเริ่มวันพุธที่หกกรกฎาคมนี้เวลาสองทุ่มยี่สิบนาที
ช็อปก็ชนะที่เจ็ดเจ็ด Free Shipping Marathon ส่งฟรีเจ็ดโค้ดช็อปสินค้าดีลเด็ดถูกสุดใน Shopee แถมมีโค้ดลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท สามสิบ มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป
สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สะอาดทั้งช่องปากเจเดน three in one ยาสีฟันสมุนไพรจากจุฬาเฮิร์บ
ส่วนนี้นะครับถ้าไม่มีในร้อยเสียงนะครับผมมีโชว์ให้ดูเลย
กลับมาดูกันต่อครับว่าสิ่งที่การโชว์คืออะไรกันแน่แล้วคำตอบจะมีหรือไม่กับคำถาม